ส้มตำปูไข่ดอง พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ปูไข่ดองนะครับก็นี่ซื้อมาจาก Shopee Shopee ก็มีขายนะครับของสดนี่แบบนี้เนี่ยดูกัน นี่เลยนะครับ2ตัว ผ่าให้เรียบร้อย พริก กระเทียม ก็ จิกจาดกันเลยนะครับ ตำเป็นแหลกเลย ถั่วฝักยาว ไม่เท่ากัน เสร็จแล้วก็ เบาๆ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก มะนาว มะเขือเทศ น้ำเชื่อม เส้นมะละกอ เสร็จแล้ว ต่อเลย ปูไข่ นี่นะครับมี1กล่องก็มี2ตัว ใส่หมดเลย เสร็จแล้วก็ต้องคนแล้วนะครับตำไม่ไหวแล้ว เยอะจัด แล้วก็ต้องจัดใส่จานสิครับ ส้มตำปูไข่ดองพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ จิตจาซิดซาดเลยนะครับเมื่อกี้ก็ลองชิมดูแล้วนะครับ ได้เอาอยู่เอาอยู่เอาได้เอาได้เอาได้ ส้มตำปูไข่ดองขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ต้อง รับผิดชอบเอง เพราะว่า ปลาไม่กินนะครับ เพราะว่า กลัวปลาร้ากลัวเผ็ด ตอนนี้ก็ สามีเขาเป็นตากล้องอยู่ ไอ้ดูไข่ เดี๋ยวดูนะ ไข่แน่น
เป็นไงครับเป็นไงครับ
มะละกอก็ตำไม่มากครับยังกรอบอยู่ยังเป็นเส้นๆอยู่ถ้าเกิด ตำมากก็จะแหลกไม่กรอบ นิ่ม เนี่ยดู นี่ เผ็ดถึงใจ เผ็ดเหงื่อแตก เดี๋ยวขออนุญาตไปหาน้ำก่อนนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 